สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับบ้านเจทีนะคะ ในเมนูเส้นเล็กผัดซีอิ๊วค่ะ ก่อนไปรับชมคลิปวันนี้นะคะ ฝากกดติดตามบ้านเจทีด้วยนะคะ เรามาเป็นเพื่อนกันนะคะ เดี๋ยววันนี้เจทีจะพาทุกคนไปทำเส้นเล็กผัดซีอิ๊วเลยค่ะ เริ่มแรกเลยนะคะ ก็ต้องบุบกระเทียมให้หยาบๆก่อนนะคะ ใช้กระเทียมหัวใหญ่แบบนี้ค่ะ แล้วก็ทุบบุบๆเอานะคะ แล้วหลังจากเนี้ยก็จะมาเจียวกระเทียมค่ะ ระหว่างเจียวกระเทียมนะคะ ไม่ให้เสียเวลาค่ะ เจ๊ทิก็จะใส่หมูลงไปรวนด้วยเลยนะคะ ใส่หมูลงไปผัดกับกระเทียมเลยค่ะ จะได้ส่งกลิ่นหอมมากๆนะคะ วันนี้เราใช้เป็นหมูสับนะคะแล้วก็ผัดจนหมูสับสุกเลยนะคะ พอเริ่มผัดได้สุกได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเจทีก็จะใส่ผักลงไปค่ะ วันนี้เราจะใส่ผักลงไปก่อนนะคะ เป็นคะน้าค่ะ ใส่คะน้าลงไปผัดก่อนเส้นนะคะ ให้ให้คะน้าเริ่มสุกก่อนนะคะ แล้วเส้นค่อยผัดใส่ลงไปผัดตามที่หลังนะคะ
เดี๋ยวปรุงรสกันเหรอ
พอผักเริ่มสุกแล้วนะคะ
ไข่เสือปรุง
เจทีก็จะใส่เส้นลงไปเลยค่ะ ใส่เส้นเล็กลงไปค่ะ เดี๋ยวจะเติมน้ำลงไปนิดนึงนะคะ จะได้ไม่แห้งเกินไปนะคะ ผัดจนเส้นแบบว่าเกือบจะสุกอะค่ะ ไม่ต้องสุกมากนะคะ เดี๋ยวมันจะเละ ผัดจนเส้นเกือบสุกแล้วเดี๋ยวค่อยปรุงรสอีกทีนะคะ ตอนนี้ผัดเส้นเส้นไปก่อนค่ะค่ะ ตอนนี้ได้ที่แล้วค่ะ แล้วก็ปรุงรสด้วยการใส่น้ำตาลทรายลงไปเลยนะคะ ตามด้วยผงปรุงรสค่ะ เหยาะน้ำปลาลงไปนิดนึงจ้า ใส่ซีอิ๊วดำลงไปนะคะ หลังจากนั้นก็ผัดคลุกเคล้าให้ทั่วเลยค่ะ พอผัดปรุงรสเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ไข่กันค่ะ
ไม่ไปเลยนะ
วันนี้ใส่ไข่สองลูกเลยเพื่อความอร่อยนะคะ หลังจากนั้นก็จะขยี้นัวๆเลยค่ะ เนี่ยขยี้แบบนี้นะคะ แล้วก็นำเส้นมาโปะค่ะ แล้วก็จะรอจนไข่ไข่สุกนะคะ ให้เวลาแป๊บนึงค่ะ เดี๋ยวพอไข่สุกเราก็กลับด้านแล้วก็ตักขึ้นได้เลยค่ะ อ่า ตอนนี้ไข่สุกแล้วนะคะเนี่ย เนี่ย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดซีอิ๊วเส้นเล็กบ้านเจ๊ทิค่ะ ตักขึ้นเสิร์ฟพร้อมรับประทานเลยค่ะ เส้นเหนียวนุ่มน่ารับประทานมากๆ อร่อยจริงๆค่ะสำหรับเมนูวันนี้ ใครชอบทานเส้นนะคะ คนรักเส้นไม่ควรพลาดเมนูเส้นเล็กค่ะ นี่จ้ะ เพิ่มความอร่อยด้วยพริกไทยนิดหน่อยจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ฝากกดติดตามบ้านเจทีด้วยนะคะสำหรับวันนี้เจทีขอตัวไปรับประทานก่อนนะคะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ